Run.
ทุกคน ในที่สุด เราก็ตกเครื่องนะคะ
กว่าจะฉีดหน้าฉีดฟิลเลอร์อะไรเสร็จก็คือ มาไป 5:30แล้วอ่ะ ซึ่งแบบ พอฉีดเสร็จปุ๊บคือวิ่งเลยค่ะ วิ่งแบบ ไม่คิดชีวิตเลยอะแล้วเหนื่อยมาก จะให้ดูนิดนึงนะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Kanok is Happy นะคะ ก็มาเปิดคลิปแบบดึกดื่นอีกแล้วนะคะ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เนี่ยเรามีบินอีกแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็คือบินบ่อยมากนะคะ ก็ชีพจรลงเท้าเวอร์นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราเดินทางแบบเช้าเย็นกลับนะคะ ทุกคนไม่ได้มีธุระอะไรเยอะแยะนะคะ มีแค่อย่างเดียวนั่นก็คือ เราจะไปฉีดฟิลเลอร์ปากค่ะทุกคนตื่นเต้นมากนะคะ ซึ่งคลินิกที่เราเลือกไว้เนี่ยนั่นก็คือ LBC Clinic นั่นเองนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยเราไปจิ้มหน้ามาทุกคนก็คือไปฉีด fat แก้มเหนียงนะคะ แบบจัดเต็มมากนะคะ โปร 3XL นะคะ ซึ่งรอบที่แล้วเนี่ยเราฉีดไปประมาณ 6 เข็มนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราก็มีนัดฉีดอีก 1 รอบนะคะ อีก 6 เข็มนะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นมาเป็นฟิลเลอร์ปากนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆ ทุกคนไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเราให้ดูปากเราก่อนนะว่าเราปากเป็นยังไงนะคะนี่ ถามว่า พอใจไหมมันก็พอใจแหละ แต่เราก็อยากสวยขึ้นไงทุกคนก็เนี่ยเราก็อยากให้ปากข้างล่างอ่ะมันอวบอิ่มนิดนึงนะคะ แล้วก็ปากบนก็คือปากเราอ่ะมันมีกระจับอยู่แล้วนะคะ เราไม่อยากได้ติ่ง แต่เราอยากได้ความอวบอิ่มแบบสายฝอนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไงเหมือนกันนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคนขอให้ออกมาสวยๆปังๆนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยพรุ่งนี้นะคะ เราจะพยายามถ่ายบรรยากาศมาให้ดูด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าทางคลินิกเนี่ยเขาจะให้ถ่ายหรือจะให้แบบอะไรหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยเราไปเจอกันพรุ่งนี้อีกทีนึงนะคะ ทุกคนก็พรุ่งนี้เนี่ยบินเช้ามากนะคะ แล้วเราได้คิวเนี่ยตอนบ่าย 3 โมงนะคะ ก็ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยขอไปพักผ่อนทำใจก่อนนะคะ ทุกคนตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นไม่ไหวนะคะ ก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกทีนึงนะคะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ถึงสนามบินแล้วนะคะไปเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะก็ยังพอมีเวลานะคะเราก็เลยขึ้นมากินข้าวก่อนนะคะหิวมาก คือวันนี้คือกะว่าแบบไม่แต่งหน้าอะไรเลยนะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็ต้องไปฉีดหน้าอะไรอยู่ดีนะคะก็ ไม่ต้องเสียเวลาลบเครื่องสำอางนะคะเราก็เลยเลือกที่จะไม่แต่งหน้าเลยนะคะ ก็โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงขอกินข้าวก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวขึ้นเครื่องถึงแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ ตอนแรกกะว่าจะนัดน้องชายกินข้าวนะแต่นางยังไม่ตอบนะคะทุกคน ก็เลยตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะคะเดี๋ยว อาจจะ หาที่ไปทำบุญนะคะอาจจะแบบ ไปวัดแขกหรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูการเดินทางอีกทีนึงนะเพราะว่า เรามาแบบไม่มีเป้าหมายเลยค่ะทุกคนก็คือแค่จะมา จิ้มหน้าอย่างเดียวนะคะทุกคนแล้วเราก็ถึงก่อนเวลาเยอะด้วยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวยังไงขอดูการเดินทางก่อนนะคะ เอาละค่ะทุกคนเราก็ได้ดูเส้นทางแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราบอกว่าเราจะไปวัดแขกใช่ไหมคือเส้นทางมันแบบวกไปวนมานะคะเราก็เลยตัดสินใจ จะไปสระผมก่อนค่ะทุกคนซึ่ง ร้านสระผมที่เราจะไปสระเนี่ยนั่นก็คือร้านที่เราทำสีนั่นแหละนะคะก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่สถานีสามย่านนะคะเดี๋ยวเราจะนั่งวินไปสระผมก่อนเสร็จแล้วเราก็จะไป คลินิก LBC Clinic นะคะก็เป็นทางแบบผ่านพอดีนะคะซึ่ง LBC Clinic เนี่ยอยู่ที่ พระราม 9นะคะซึ่งเดินทางง่ายมากนะคะเราก็จะเดินทางด้วย MRT นะคะทุกคนก็โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้ เราไปสระผมกันก่อนนะคะ
เวลาเม้มปากเลียปากใช้ลิ้นดุนปากที่จะเจอเป็นก้อนๆไฟๆล่างขวา ซ้ายบนไม่ได้ยุบพร้อมกันนะคะ ต้องบอกก่อนนะเผลอๆถ้าอันไหนที่ตอบสนองเราเยอะนะคะ เช่นเราใช้บริเวณปากด้านล่างเยอะอาจจะยุบไวกว่านะคะบริเวณข้างบนไม่ได้ขยับก็จะอาจจะยุบช้ากว่านะคะ แต่โดยปกติมันไม่ได้ยุบพร้อมกันปุ๊บไปเลยทีเดียว100%มันก็จะต้องค่อยๆนะคะ ฉีดไปอยากให้เซ็ตตัวเต็มที่คือ 1-2 เดือน ไม่นวดไม่คลึงนะคะ ทุกอย่างปล่อยค่ะรอให้เขาเซ็ตตัวของเขาเอง พยายามดื่มน้ำเยอะๆ หลังจากนี้หลังจากฉีดนะคะ การดื่มน้ำให้ใช้เป็นการประดกดื่มก่อน แต่ถ้าจำเป็นต้องใช้หลอดจริงๆให้ใช้มุมปากหลอดกัดแล้วค่อยดูดขึ้นนะคะ อย่าเพิ่งใช้บริเวณกลางปากหรือเนื้อปากมากเท่าไหร่นะคะ ปากเป็นบริเวณที่ไปไวมากนะคะ เพราะเราขยับแล้วก็ทานอะไรบ่อยๆนะคะ ของหมักดองอาหารทะเลส้มตำปูปลาร้าแอลกอฮอล์ของเผ็ดของร้อนงดก่อนนะคะ2 สัปดาห์นะคะ ขึ้นบนเตียงจะมีเจ้าหน้าที่พยาบาลแจ้งให้ที่ทานยาฆ่าเชื้อ1เม็ดนะคะ ยาลดบวม1เม็ดให้ทานคู่กัน2ตัวนี้ให้หมดนะคะ แล้วก็แก้ปวดไม่ปวดไม่ต้องทานเน้นแค่2ตัวนี้นะโอเค
จนหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กังวลสงสัยหรือยังไงติดต่อแอดมินมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พยายามติดต่อเรื่อยๆเลยนะคะบางทีน้องแอดมินอาจตอบช้านิดนึงนะคะ แล้วพอส่งเรื่องมาเดี๋ยวปาจะตามงานอีกทีนึงนะคะอันนี้ของลูก
<sighs> ทุกคน ในที่สุด เราก็ตกเครื่องนะคะ คือเคาน์เตอร์มันปิดไปแล้ว แล้วทีนี้เนี่ย ก็เลยไปสอบถามกับทางเคาน์เตอร์ค่ะ เขาบอกว่าต้องเลื่อนตั๋วเป็น 2 ทุ่ม ก็เลย ต้องเลื่อนนะคะ แล้วก็จ่ายเพิ่มไปอีก 600 กว่าบาท สู้ชีวิตมาก อีห่าเอ้ย เหนื่อยชิบหาย วิ่งแบบ
วิ่งแบบจะตายอ่ะ คือเราอ่ะช้าตั้งแต่กินข้าวกับน้องแล้วนะคะ แล้วพอมาที่คลินิกอ่ะ ก็คือคิวยาวมาก คิวเยอะมาก กว่าเราจะได้คิวฉีดฟิลเลอร์ปากอ่ะทุกคน ประมาณ5 โมงแล้วอ่ะ แล้วเราต้องถึงสนามบิน6:25ทีนี้กลายเป็นว่ากว่าจะฉีดหน้าฉีดฟิลเลอร์อะไรเสร็จก็คือมาไป5 โมงครึ่งแล้วอ่ะ ซึ่งแบบพอฉีดเสร็จปุ๊บคือวิ่งเลยค่ะ วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยอ่ะ แล้วเหนื่อยมาก แล้วเพิ่งฉีดมาทุกคน แล้วคือจะให้ดูนิดนึงนะ นี่ค่ะ ฉีดปากมาก็ยังมีความบวมอยู่นะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าเหนื่อยมาก คือตอนนี้ก็คือเช็คอินอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยแหละ ก็คือรอขึ้นเครื่องอีกทีทุ่ม 45นะคะ ก็ตอนนี้นั่งพักหายใจก่อนนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะใช้ปากเยอะนะ เพราะว่าเพิ่งฉีดมาเลย แล้วก็ทั้งวิ่งทั้งอะไรคือแบบเหนื่อยมากทุกคน กลัวว่าปากมันจะระบมนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยค่อยไปสรุปคลิปให้อีกทีนึงตอนถึงบ้านแล้วกันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงตอนนี้เนี่ยขอพักผ่อนก่อนนะคะ เหนื่อยมากไม่ไหวนะคะ แล้วเดี๋ยวถึงบ้านถึงภูเก็ตแล้วอะไรยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะทุกคน
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยฉีดอะไรไปบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่น ต้องขอบอกเลยว่าวันนี้เหนื่อยมากทุกคนเหนื่อยจริงๆ คือก่อนจะถึงคลินิกคือทรหดแล้ว ฉีดหน้าอะไรเสร็จทรหดกว่า ก็คือ
เราอะจองตั๋วเครื่องบินแบบไปเช้าเย็นกลับ ก็คิดว่าจะมาฉีดหน้าอย่างเดียวไม่ได้รีบอะไรมากมาย ทีนี้เนี่ยพอไปถึงเราก็ยังพอมีเวลา ก็เลยไปสระผม <coughs> สระผมเสร็จปุ๊บ ก็กะว่าจะนัดเจอน้องชาย ปรากฏว่า น้องชายกว่าจะมาประมาณบ่าย 2แล้วทุกคนบ่าย 2จะครึ่งแล้วมั้งแล้วเรานัดคลินิกบ่าย 3ก็เลยอ่ะรีบกินข้าวนู่นนี่นั่น <coughs> พอทีนี้ปุ๊บ ฉันก็ต้องนั่งวินแบบรีบไปคลินิกเลยอะทุกคนก็คือมันไม่ทันแล้วอะแล้วเราก็กลัวว่าแบบคิวจะเยอะนู่นนี่นั่นใช่ไหมปรากฏว่าพอไปถึงคลินิก คนเยอะมาก เยอะแบบ เยอะมากอะทุกคนจนเราก็เราจะได้คิวตอนไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วกว่าจะถึงอะก็คือประมาณบ่าย 3จะครึ่งแล้วอะทุกคนก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรน่าจะทัน ก็เลยลงข้อมูลอะไรเสร็จปุ๊บนั่งรอ แล้วก็ไปจ่ายตังค์นะคะ เพราะว่าเราจองแค่มัดจำไว้นะคะ ก็เราก็ไปชำระเงินเสร็จปุ๊บก็ชั่งน้ำหนักถ่ายรูป before นะคะ แล้วก็รอคิวพบคุณหมอปรึกษาเกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์ปากนะคะ ก็ ประมาณเกือบชั่วโมงนึงอะทุกคนกว่าจะได้เจอคุณหมอก็อ่ะโอเค พอได้เจอคุณหมอปุ๊บ reference ที่เราเอาให้คุณหมอดูเนี่ยก็คือคุณบีนะคะ ซึ่งคุณบีเนี่ยเขาก็ฉีดหน้าดูแลหน้ากับ LBC Clinic อยู่แล้วนะคะ แล้วเราอะชอบหน้าเขามากเดี๋ยวบีจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะคะ ว่าเป็นใครนะคะ ซึ่งเราอะชอบปากเขามากคือปากสวยมากทุกคนแล้วหน้าเขาก็สวยมากเลยนะคะ ก็เลยเป็น reference ให้คุณหมอดูนะคะ ว่าสามารถเข้ากับหน้าเราไหมนะคะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่า เราอะเป็นคนแบบมีเนื้อปากอยู่แล้ว ไม่ได้ปากบางอะไร แต่ว่าแบบแค่ปากมันเล็กดูแบบเล็กๆอะก็เลย แนะนำเป็น2 cc ซึ่งตอนแรกเราจองมาแค่1 cc ทุกคน แต่ด้วยความที่ว่า reference ที่เราให้คุณหมอดูอ่ะเขาฉีดแบบมากกว่า2 cc ไปแล้วนึกออกไหมแล้วมันสวยแล้วอะไรเงี้ย คุณหมอก็เลยบอกว่า ถ้า1 cc อ่ะมันอาจจะแบบไม่เห็นผลตามแบบที่เราเอาให้ดู แนะนำเป็น2 cc เลยไหมอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่เราก็แบบอยู่ต่างจังหวัดไง ก็เลย ตัดสินใจอยู่แป๊บนึงว่าแบบจะยังไงก็ลองปรึกษาคุณหมอว่าแล้วถ้าทำ2 cc แล้วมันจะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนกับ1 cc อะไรอย่างเงี้ย คุณหมอก็บอกว่าถ้าฉีดแค่1 cc อ่ะ มันจะเห็นผลน้อย แต่ถามว่าเห็นไหมก็คือเห็นแต่นิดนึง แต่ถ้า2 cc เลยเนี่ยก็คือจะเต็มจะแน่นจะแบบโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะโอเคตัดสินใจ ซื้อเพิ่มค่ะอีก1 cc นะคะ ก็เลยเนี่ยได้มาเป็นแบบนี้ <laughs> ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้คิวถึงคิวในการฉีดนะคะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าภายในเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโออะไรเลยทุกคนเราก็เลยต้องมานั่งแบบอธิบายแบบนี้นะคะ เพราะว่าภายในเนี่ยเขาจะแบบ safe มากอาจจะไม่ให้ถ่ายอะไรเลยนะคะ ทีนี้พอถึงคิวเราฉีดเนี่ยบอกเลยว่าตื่นเต้นมากคุณหมอบอกว่าแบบไม่เจ็บนะแต่คือจะฉีดยาชาให้อะไรเงี้ยอ่ะก็เริ่มเลยเริ่มฉีดเลยเริ่มแรกก็คือฉีดยาชาก่อนก็คือจะฉีดตรงนี้ ฉีดตรงนี้ปุ๊บฉีดในปาก ก็คือยาชาแบบชาเร็วมากคือชาจนรู้สึกแบบเหมือนปาก burn แล้วอะทุกคนแต่ก็คือปากยังปกติอยู่นะ ทีนี้คุณหมอก็เริ่มบรรเลงฉีดให้นะคะก็จะได้เป็นทรงประมาณนี้นะคะคือเราอะไม่อยากได้ติ่งตรงนี้อะทุกคนนึกออกไหมแต่ก็คือก็มีนิดนึงแต่ไม่ได้แบบติ่งแบบเวอร์อะคือเราอยากได้เป็นถบแบบสายฝออะไรอย่างเงี้ยให้มันปากมันอวบอิ่มนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เนี่ยได้ประมาณนี้ก็คือฉีดอยู่นานมากเลยนะทุกคนเกือบชั่วโมงได้อะคุณหมอเขาก็จัดทรงจัดอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยส่วนข้อห้ามเนี่ยในการดูแลรักษาก็คืองดของหมักของดองเหล้าแอลกอฮอล์นู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็พวกน้ำร้อนการอาบน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็พยายามหลีกเลี่ยงน้ำร้อนนะคะการกินก็ งดแบบก็คืองดกินของร้อนให้ได้มากที่สุดอะทุกคนก็ต้องกินของอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะฟิลเลอร์ให้เราอยู่กับเรานานๆนะคะก็ปกติแล้วเนี่ยฟิลเลอร์เนี่ยจะอยู่ประมาณปีนึงแต่ปกติมันจะอยู่ปีนึงแต่โดยทั่วไปแล้วมันก็ไม่ถึงหรอกเพราะว่าด้วยความที่เราก็กินของจุกจิกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้นะคะก็ นั่นแหละประมาณนั้นนะคะวิธีการดูแลรักษาแล้วก็กินยา ลดบวมกับยาฆ่าเชื้อนะคะจนหมดก็คือก็ได้มาหลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันเริ่มแบบเจ็บตรงช่วงขอบปากแล้วนะคะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ย5 ทุ่มแล้วทุกคนผ่านไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงได้แล้วบางทีฉีดเสร็จก็ประมาณ 5:30 นะคะก็จะได้ประมาณนี้ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะคือมันมีความแบบอวบอิ่มขึ้นมาแล้วนิดนึงนะคะแล้วก็รออีกประมาณ2 เดือนมันถึงจะเข้าที่ แล้วก็อีกประมาณ 3-4 ถึงอาทิตย์เนี่ยความบวมก็จะเริ่มลดลงนะคะก็โอเคประมาณนี้สำหรับฟิลเลอร์ปากนะคะทีนี้ส่วนของหน้า บอกเลยว่าเจ็บมากวันนี้คือแบบจัดเต็มมากๆเลยนะคะซึ่งรอบแรกที่เราฉีดไปอ่ะเราฉีดเป็นไลโปอะไรสักอย่างเนี่ยคือมัน12 เข็มเราแบ่งเป็น6 เข็มซึ่งรอบแรกอ่ะเราได้ฉีดแค่อันนั้นอันเดียวก็คือไลโปฉีดตรงแก้มตรงคางตรงช่วงตรงกรอบหน้าแล้วก็ตรงเหนียงนะคะ ก็ตอนนั้นก็คือ6 เข็มก็คือจบแล้วไง แต่พอมารอบเนี้ย มีโบท็อกด้วยมีลดกรามมีแบบลดเหนียงด้วยก็คือจัดเต็มมากนะคะ รอบแรกเราฉีดอะไรไปวะคือเราก็จำไม่ได้เหมือนกันอะคือคุณหมอจิ้มแถวๆตรงเนี้ยน่าจะลดกรามมั้ง เนี่ยตรงเนี้ยนะคะลดกรามเจ็บมากเจ็บแบบไม่ไหวแต่ก็คือต้องทนเพราะอยากสวยนะคะก็ฉีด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 ปุ๊บ แล้วก็ต่อไปก็เป็นไลโปนี่แหละอีก6 เข็มก็คือฉีดตรงช่วงตรงนี้ตรงแก้มตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงเหนียงนะคะ เจ็บมากคือมันเป็น ไม่รู้จะอธิบายความเจ็บยังไงดีแต่คือแบบมันจี๊ดมันเจ็บมาก เจ็บไม่ไหวนะคะ นั่นแหละก็ฉีด6 เข็มเสร็จปุ๊บแล้วก็มาฉีดโบท็อกก็คือเป็นลดริ้วรอยนะคะช่วงหน้าผากแล้วก็ตรงรอยย่นตรงนี้นะคะ เนี่ยตอนนี้ก็คือยังแบบยังติดยังไอ้นี่อยู่อะยังมีรอยนิดนึงอยู่ยังไม่ได้แบบเข้าที่ทีนะคะก็ต้องรอไปอีกนะทุกคนไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บก็คือแบบลดเลยอะไรอย่างนี้นะคะนั่นแหละก็ประมาณนี้ทุกคนก็คือฉีดหน้าวันนี้คือจัดเต็มมากคือทั้งกรอบหน้าเลยทั้งเหนียงทั้งแบบตรงแก้มตรงโอ้ ทรมานไม่ไหวซึ่งพอเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ 5:30 5:40เราก็แบบต้องทำเวลาแล้วอะทุกคนเพราะว่าเราต้องถึงสนามบินอะ 6:25ซึ่งตอนนั้นอะจะ6 โมงแล้วกว่าจะได้ออกกว่าจะอะไรนะคะ เราก็ทำการวิ่งค่ะ วิ่งมาขึ้น MRT ทุกคนซึ่ง MRT ตรงนั้นอ่ะมันเป็นพระราม 9แล้วเราก็ต้องมาขึ้นเพชรบุรีเพื่อที่จะมาต่อมักกะสัน แล้วทุกคนนึกออกไหมว่าระยะทางมักกะสันอะ จาก ใต้ดินขึ้นมาแบบมักกะสันอะโอ้โหเหนื่อยมากแล้วเราแบบฉีดหน้าปุ๊บ วิ่งค่ะทำเวลาค่ะสรุปมาถึงสนามบินตกเครื่องค่ะคือแบบ เหนื่อยมากทุกคนวิ่งจนแบบปากสั่นวิ่งจนแบบหน้าสั่นอะคือแบบเชี่ยแล้วแบบทำไงดีว่าอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับทางเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เขาก็บอกว่าก็ต้องเลื่อนตั๋วเป็น flight สองทุ่มครึ่ง แล้วก็ซื้อใหม่ในราคา600กว่าบาทก็เลยอ่ะต้องยอมนะคะเพราะว่าต้องรีบต้องกลับแล้วอ่ะคืออยู่ต่อไม่ได้แล้วไม่ได้เตรียมอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะคะก็อ่ะโอเคเสียตังค์ไปนะคะก็นั่นแหละจนถึงบ้านนะตอนนี้บอกเลยว่าทรหดสุดๆเป็นหนึ่งวันที่แบบ เหนื่อยมากทุกคนทีหลังจะพยายาม ควบคุมเวลาให้ดีกว่านี้นะคะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากทำสวยก็ ติดต่อไปเลยทาง IG Facebook LBC Clinic หรือ Line แอดไปเลยก็ได้นะคะ คืออันเนี้ยเราไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆ เราอยากสวยเองแล้วเราก็เสียตังค์เองเจ็บเองนะคะ ก็มาบอกความสวยกันทุกคนนะคะ ประมาณนี้ถ้าใครอยากจะไปทำตามหรืออยากจะแบบอะไรยังไงก็ลองศึกษาข้อมูลกันก่อน ดูรีวิวของคลินิกก่อนก็ได้นะคะว่า เป็นยังไงนู่นนี่นั่น ซึ่งบีเนี่ยศึกษามาแบบหลายปีแล้วเหมือนกันอะ 2-3 ปีได้นะคะ ก็กว่าจะตัดสินใจมาทำก็คิดนานอยู่เหมือนกัน สุดท้ายก็ได้มาทำแล้วก็ได้ประมาณนี้นะคะอ่ะโอเค ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนขอไปพักผ่อนก่อน ค่อยมาอัปเดตให้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย